<laughs> น่าสงสารอะท้องเสียหิวข้าวก็เลยมากิน กินอะไรก็ไม่ค่อยลง แถมยังสั่งกุ้งกุ้งซ้ำไปด้วย สั่งผิด หนูกินก่อนเลย
เอาแม่จะมาชิมแม่ทำไม
มันเป็นเหมือนวุ้นเหรอ หนูกินก่อนเลย เพราะว่าของหนูหนูสั่งมา จะเอามายุ นี่ อร่อยปะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ นี่ สั่งกุ้งซ้ำมา สั่งผิด
ฮะกุ้ง
ใช่ อันนั้นอะสั่งซ้ำ เนื้อมะม่วง อืม ตรงส่วนนี้คือ เนื้อมะม่วง <laughs> อันนี้คือมะม่วง อืม อันนี้ดิ แอลลี่ กินอันนี้ดูยัง มันเอามาตัดอันนี้ มันเปรี้ยวมาก มันเป็นมะม่วง โอ้ปวดหัว <laughs> แซลลี่ อันเนี้ยมันเป็นมะม่วงหวานที่เขาเหมือนเขาปั่นมาวางอยู่ตรงนี้เป็น เป็น เป็น <laughs> แล้วอันเนี้ย ต้องกินแบบนี้เปรี้ยวกับหวาน นี่กินแบบนี้เปรี้ยวหวาน <laughs> กุ้งดองนะของแม่กุ้งดอง มา อืม กุ้งอร่อยมาก อ้าวแต่ทุกคน ชิ้นนี้หวานเฉย อืม ชิ้นนี้หวานอร่อย มีชิ้นเมื่อกี้ที่เปรี้ยว แบตใกล้หมด อืม อืม อืม